จะเห็นได้นะครับว่าดินตรงนี้นะครับมีหินเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะอยู่ใกล้กับโรงโม่หินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นนานะครับก็จะได้ยินเสียงผานไถกระทบหินเพียบเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยหิน หินเต็มไปหมดเลยครับ อย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับที่อุปสรรคในผืนนาผืนนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนี่คือหินเต็มไปหมดเลย
Newtech Tractor แรงสะใจไทยอะไรง่ายปลอดภัยสร้างได้มั่นใจ ล้อต่างชาติ ประหยัดน้ำมัน ทำงานใหญ่ไทยได้ทุกสภาพดิน Newtech Tractor สุดยอดแห่งรถไถ สุดยอดแห่ง รถไถ Newtech Tractor แรงสะใจไทยไรยังไงคนไทยสร้างมั่นใจไม่ต้องรอต่างชาติประหยัดน้ำมันทำงานใหญ่ไทยได้ทุกสภาพดิน Newtech Tractor สุดยอดแห่งรถไถไทยนาไทยสวนสุดยอดของงาน Newtech Tractor แรงดี ทนทานอะไรหาซื้อง่ายบริการประทับใจ Newtech Tractor เลือกเลยไม่ผิดหวัง ขึ้นเขา ลงคูนได้ทุกที่ Newtech Tractor พลังแรงไร้เทียมทานขยันแรงหัดแรงงานประหยัดเวลาประหยัดเวลา Newtech Tractor คุ้มค่าเกินราคา ขึ้นเขา ขึ้นเขา ลงห้วยลุยได้ทุกที่ Newtech Tractor พลังแรงไร้เทียมทานแรงไร้เทียมทานไรนาประหยัดเวลาประหยัดเวลา Newtech Tractor คุ้มค่าเกินราคาคุ้มค่าเกินราคา ไถนาไถสวนสุดยอดของงาน Newtech Tractor แรงดีทนทานอะไรหาซื้อง่ายบริการประทับใจ Newtech Tractor เลือกเลยไม่ผิดหวัง อย่ารอช้ามาลองใช้ Newtech Tractor รถแทรกเตอร์ของคนไทยคุณภาพดีราคาย่อมเยา Newtech Tractor ตัวเลือกอันดับหนึ่ง